สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญหลวงปู่ศุข รุ่นสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างเหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นสร้างศาลหลักเมืองนะครับ มีเหรียญทองคำสร้าง 400 เหรียญเนื้อเงิน มีเพียง 1,000 เหรียญและเนื้อทองแดงสร้าง 50,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง หลักเมืองนี้นะครับก็ได้รับการพระการเจิมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สถานที่ทำพิธีพุทธาภิเษกก็คือวัดพระบรมธาตุอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งมีพระคณาจารย์ที่มาร่วมทำพิธีพุทธาภิเษกนี้ 19 รูปด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นพระ ที่มีชื่อเสียง แถบจังหวัดชัยนาทแถวสิงห์บุรีนะครับประมาณนี้นะครับ 19 รูปนะครับ ซึ่ง จำนวนการสร้างและราคาสมัยปี 2521 นะครับ เหรียญทองคำนั้นซึ่ง 1 บาทสมัยก่อน มีราคาเกือบ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งมีการสร้าง 400 เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญเงินสร้าง 1,000 เหรียญซึ่ง ก็ ปี 2521 นั้น มีราคาเหรียญละ 250 บาทนะครับ เหรียญทองแดงที่สร้าง 50,000 เหรียญนั้น มีราคาเหรียญละ 20 บาทนะครับ ซึ่ง ผู้ที่เช่าเหรียญทองนะครับ ราคา 3,000 บาทนะครับ ก็จะได้รับการสลักชื่อไว้ที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็ จะได้รับเหรียญเงินและเหรียญทองแดงเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งในกล่องนี้ก็จะมี 3 เหรียญด้วยกัน ก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับสำหรับ ที่ระลึกในการสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทปี 2521 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามชมได้นะครับผม สำหรับความสวยงามของเหรียญนี้ก็สามารถชมได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ